สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาปลูก ต้นกวักมรกตด่างนะคะ อันนี้หลังจากที่เรานำใบเขานะคะมาชำน้ำนะคะ ได้ประมาณ เดือน 1 เดือนกับอีก 3 วันนะคะ 1 เดือนกับอีก 3 วัน ค่ะ ปรากฏว่า มีรากเกิดแล้วนะคะ รากของน้องเข้ามาแล้ว ต่อไปเราจะทำการปลูกลงดินนะคะ ปลูกลงดิน ค่ะ จะใช้กระถาง 3 นิ้วนะคะ อันดับแรกก็ลองก่อน ลอง กาบมะพร้าวสับนะคะ ลองกาบมะพร้าวสับ ค่ะ เนื่องจากก้นกระถาง รูก้นกระถางใหญ่นะคะ ก็ต้อง นิดนึง ค่ะ นี่จะใช้ดินหินนะคะ ด้วยเนาะ จะได้ปิด ค่ะ ค่ะ อันนี้จะได้กันดินปลูกนะคะ ไหลลง ก้นกระถางด้วยเนาะ ดินนะคะ จะใช้ดินปลูกแคคตัสนะคะ เนื่องจากมีความร่วนนะคะ ดินปลูกแคคตัสนะคะ มีความร่วนซุยโปร่ง นะคะรากน้องน่าจะโตเร็ว แดดร้อนมาก แดดร้อนมากๆค่ะ จากนั้นเราจะใช้ปุ๋ยนะคะ ออสโมโกสนะคะ ปุ๋ยละลายช้านะคะ ใส่ลงไปเนาะ นิดนึง ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นก็เกลี่ย นะคะ กลบ ค่ะ จากนั้นก็ เอาดิน รองก้นกระถางอีกรอบนะคะ ค่ะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ทำการรดน้ำก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ เราจะเอากิ่งนะคะที่ใบเขาที่แบบ รากงอกแล้วนะคะ เอามาทำการปลูกก่อนเนาะ จะชอบเคาะนะคะ <laughs> ติดจากการปลูกแคคตัสมานะคะ กระถางที่2นะคะ ส่วนอีกหนึ่งกระถางเนาะ จะเอาเป็น ใบนี้แล้วกัน ใบนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเหมือน น้องจะมีตุ่มๆมาละ รากน่าจะเริ่มมาละ ค่ะ อันนี้ก็ ปลูกมาเกือบ 2 ปีนะคะ กว่าจะได้ด่างมา แต่ละกิ่งแต่ละก้าน ค่ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ อีก2กิ่งนี่ยัง ดูก่อนนะคะว่าจะปลูกดีไหม เพราะว่ารากยังไม่มา น่าจะชำไว้ก่อนเนาะ เอาแบบชัวร์ก่อน นะคะ ค่อยเอาน้องลงมาปลูก กันพลาด ค่ะ จากนั้นก็รดน้ำปกติได้เลยนะคะ รดน้ำปกติก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ